โอ้นกเขาไฟใส่เกียร์ผิดเลยไปเหยียบพะเนียดก่อนนะครับ บังเอิญพะเนียดโคนเดียวรูตะข่ายใหญ่เกินนะครับกก็เลยหลุดไปนะครับ ตอนนี้ก็นกป่าเข้า ร่วมต้นเข้าสู้อยู่กับนกโตนะครับ แต่ไม่เหยียบให้นะครับ ต้นเต้นี้นะครับนี่นี่นี่ ต้นนี้ครับ เนี่ย ต้นเต้นะครับ เร็วมากเลยนะครับ วันนี้ออกโตนกคอนบ่ายครับ อาจารย์ หมายใกล้หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีคนเขาบอกว่ามีสามกุกผมมาก็ไม่เจอนะครับ แถวนี้ก็ ยังต่อไม่เคยได้นะครับ ได้แต่ฝั่งนี้ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เคยได้อยู่นะครับต้นนั้นก็ได้ เป็นเจ้ากุหลาบนะครับ ตั้งชื่อว่าเจ้ากุหลาบนะครับ ที่ฝึกแล้วนะครับ ต้นนี้ก็นกป่ายังอยู่นะครับ ยังไม่บินออกนี่ต้นนี้นะครับ ต้นบางๆนี้นะครับ ไม่รู้จะเหยียบให้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น อาจจะเป็นตัวหมายของอาจารย์ท่านอื่นนะครับ แต่สำหรับผมก็เป็นนกธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ เป็นนกเขาใหญ่ ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง เสียงกลาง